สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจนานาพันไม้ by นิตยานะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะพินิจพามาดูลักษณะใบของต้นสาลิกาลิ้นทองนะคะ สาลิกาลิ้นทองมาดูลักษณะใบนะคะที่มีความแตกต่างกันนะคะ ก็จะมีสาลิกาเงิน สาลิกาทองนะคะ ไม้ในตระกูลนี้เป็นไม้ส่งเสริมในด้านเมตตามหานิยม เมตตาค้าขายนะคะ ก็จะร้านค้าก็จะนิยมวางไว้หน้าร้านหน้าบ้านเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลด้านเมตตามหานิยมนะคะ ก็ใครเห็นใครก็จะเมตตาเรานะคะ มาดูลักษณะใบที่มีความแตกต่างนะคะ ตัวนี้สาลิกาลิ้นทองนะคะ ตัวเมียอันนี้เป็นสาลิสาลิกาลิ้นทองตัวเมียนะคะ จะมีลักษณะใบกลมใหญ่นะคะเกือบจะเป็นรูปหัวใจนะคะเม็ดของสาลิกาลิ้นทองตัวเมียนะคะ อันนี้ก็จะมีเม็ดกลมนะคะ เม็ดเม็ดกลมจะมีขนาดใหญ่กว่าสาลิกาลิ้นทองตัวผู้นะคะ ส่วนจุดหลังใบนะคะจุดดำๆหลังใบตัวนี้นะคะ ก็ถ้าความเป็นมงคลก็ให้นับเก้าจุด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เรื่อยไปนะคะ ให้ครบเก้าจุดนะคะนับจุดด้านหลังใบให้ครบเก้าจุดนะคะ ก็จะเป็นมงคลนำไปใส่พกในกระเป๋าสตางค์ได้นะคะ ตัวนี้ในกระเป๋าที่เป็นมงคลนะคะ เรียกว่าสาลิกาลิ้นทอง อันนี้เป็นตัวเมียนะคะ มาดูสาลิกาลิ้นทองตัวผู้นะคะ อันนี้ก็คือต้นสาลิกาลิ้นทองตัวผู้นะคะ จะมีใบที่เล็กเรียวนะคะ ตัวนี้เล็กเรียวยาวกว่าสาลิกาลิ้นทองตัวเมียนะคะ ตัวผู้จะเล็กเล็กทุกอย่างนะคะลูกก็จะเล็กนะคะ สังเกตตัวนี้จะมีลูกเล็กๆย่อขนาดจากสาลิกาลิ้นทองตัวเมียนะคะ แต่ลักษณะใบจะเล็กเรียวยาวนะคะจุดหลังใบจะมีตรงกลาง หนึ่งจุด สองจุดนะคะ ประมาณนั้นไม่ถึงเก้าจุดนะคะ มีสองจุดหลังใบนะคะ อันนี้เป็นสาลิกาลิ้นทองตัวผู้นะคะ ก็มีความเป็นมงคลเหมือนกันนะคะสำหรับต้นสาลิกาลิ้นทองนะคะสาลิกาลิ้นทองตัวผู้จะย่อขนาดจากตัวเมียนะคะ อันนี้ตัวเมีย อันนี้ตัวผู้นะคะ ใบเล็กเรียวยาวนะคะ ส่วนด้านนี้คือสาลิกาเงินนะคะ สาลิกาลิ้นทองเป็นใบด่างหรือสาลิกาเงินนั่นเองนะคะ ก็จะมีความสวยงามคนละแบบนะคะ อันนี้จะจุดหลังใบไม่มีสีดำนะคะ ความเป็นมงคลเหมือนกันนะคะสำหรับไม้ในตระกูลสาลิกาลิ้นทองนะคะสาลิกาเงินสาลิกาทองนะคะทองจะมีทองตัวผู้กับทองตัวเมียนะคะทองตัวเมียก็จะมีเม็ดที่ใหญ่นะคะเม็ดลูกที่เกิดมาจะใหญ่นะคะใบใหญ่ตัวผู้ก็จะย่อขนาดลงมาจากตัวเมียนะคะอันนี้ก็ความเป็นมงคลส่งเสริมในด้านเมตตามหานิยมนะคะเมตตาค้าขายใครที่มีร้านค้าร้านขายนะคะก็ให้ตั้งเอาไว้ที่หน้าร้านนะคะก็จะเรียกลูกค้าเข้ามาอุดหนุนไม่ขาดสายนะคะตัวนี้ก็ถ้ามีจุดหลังใบครบเก้าจุดนะคะก็พกใส่กระเป๋าสตางค์นะคะเพื่อเพิ่มความเป็นมงคลนะคะก็เหมือนสาริกาลิ้นทองทั่วๆไปนะคะความเป็นมงคลก็จะมีความเชื่อมาตั้งแต่โบราณนะคะตัวนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เป็นความสุขทางใจเฉพาะบุคคลนะคะสำหรับการดูแลไม้ ในตระกูลต้นสาลิกานี้นะคะก็จะชอบแสงนะคะแสงแดดอย่างน้อยต้องได้ครึ่งวันเช้านะคะครึ่งวันเช้า และสามารถอยู่กลางแจ้งแสงแดด จะจัดเต็มวันได้เลยนะคะอย่างน้อยต้องได้รับแสงในช่วงเช้านะคะจะดีมากๆนะคะส่วนใครที่จะนำ ไปปลูกลงดินในทางทิศตะวันออก อยู่หน้าบ้านตัวนี้ก็จะดีมากๆเลยนะคะช่วยเสริมความเป็นมงคลได้นะคะสำหรับการ เปลี่ยนดินนะคะดินตัวนี้จะชอบดินร่วน ระบายน้ำได้ดีนะคะสำหรับผู้ที่ซื้อมาจากร้านค้าทั่วๆไปนะคะบางครั้งร้านค้าที่ขายส่งก็ต้องต้องทำจำนวนนะคะก็จะใช้เป็นมะพร้าวกับขุยมะพร้าวซะส่วนใหญ่นะคะเมื่อเราซื้อมาแล้วก็ต้องนำมาเปลี่ยนดินให้เขาด้วยนะคะดินที่ใช้จะเป็นดินใบก้ามปูดินร่วนที่มีอินทรีย์วัตถุนะคะก็ต้องเปลี่ยนให้เขาหลังจากที่เราซื้อมาจากร้านค้านะคะก็ต้องดูแลกันต่อไปนะคะ ซื้อมาก็ต้องเปลี่ยนดินนะคะสำหรับร้านค้าทั่วๆไปเขาจะมีเฉพาะขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับนะคะตัวนั้นก็คือ จะต้องเร่งรากให้มี เยอะนะคะส่วนเราซื้อมาแล้วเราจะต้องเปลี่ยนดินให้เขาเพื่อการเจริญเติบโตที่ดีต่อไปนะคะสำหรับต้นสาลิกาลิ้นทองในการดูแลนะคะส่วนในเรื่องของน้ำน้ำก็ถ้าอยู่กลางแจ้งก็จะต้องรดน้ำอย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้งแบบชุ่มนะคะแบบชุ่มๆเลยสัปดาห์ละสามครั้งหรือจะ รดทุกวันช่วงเช้าก็ได้นะคะถ้าอยู่แดดกลางแจ้งจัดๆนะคะอันนี้ก็จะชอบแดดชอบ น้ำถ้าอยู่กลางแจ้งนะคะดินร่วนระบายน้ำได้ดีนะคะซื้อมาแล้วก็ต้องดูแลกันต่อเปลี่ยนดินให้เขานะคะผู้ที่จะนำปลูกลงดินก็ใช้ มูลวัวนะคะขี้วัวรองก้นหลุมแล้วสามารถนำตัวนี้ลงไปปลูกได้เลยนะคะส่วนถ้าเราปลูกลงดินแล้ว การรดน้ำนะคะก็ดูที่ความชื้นถ้า ช่วงที่ฝนตกเราก็ไม่ต้องไปรดน้ำซ้ำนะคะก็คือให้ได้รับน้ำฝนนะคะถ้าแห้ง เยอะๆก็รดน้ำอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งประมาณนั้นนะคะเอาละค่ะสำหรับ ในไลฟ์นี้พี่นิดก็มาให้ความรู้ในเรื่องของต้นสาลิกาลิ้นทองไม้ที่ส่งเสริมในด้านเมตตามหานิยมนะคะเป็นที่นิยมโดยทั่วไปนะคะสำหรับร้านค้าสำหรับหน้าบ้านเป็นเมตตาส่งเสริมด้านเมตตาเมตตาค้าขายเมตตามหานิยมนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเพจของนานาพันไม้บายนิตยานะคะและ ในช่องทาง YouTube ด้วยนะคะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะในเรื่องของออนไลน์ตอนนี้พี่นิดต้องขออภัยคุณลูกค้าทุกๆท่านอย่างมากๆเลยนะคะเพราะว่า ผู้ดำเนินการนะคะก็ไม่อยู่ต้อง หยุด ชั่วระยะหนึ่งนะคะก็คงจะได้เริ่มส่งอีกทีช่วงปีใหม่นะคะก็ขออภัยด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ